สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bill Channel เราก็อยู่กันในเกม โปเกม่อน Leaf Green ภาคที่ สิบสอง นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับกัปตันเรือนะครับ ผมก็สู้ชนะทุกคนในเรือหมดแล้วนะครับ ก็ได้ท่าคัดมาครับ เนี่ยครับท่าคัด เราสามารถใส่ให้กับโปเกมอนได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะออกจากเรือกันนะครับ อ่า พอเราออกมาแล้วเรือก็จะออกไปนะครับ เราก็จะมุ่งหน้ากลับสู่เมืองนะครับ เพื่อที่จะไป เอ่อ เพื่อที่จะไปตียิมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อโปเกมอนมารักษาครับ ก็เราจะทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เราจะเอาตัวนี้มานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เก็บไว้นะครับ นี่ก็คือยิมของเมืองนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้ขวางทางอยู่นะครับ แล้วก็จะต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าคันนะครับ แล้วก็จะใช้ท่านี้ใส่ให้กับมาดาซึโบมิแล้วกันเนาะเราก็ใส่แทนท่านี้ไป อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้โปเกม่อนในการตัดต้นไม้ได้แล้วนะครับ อ่า แล้วก็เข้ายิมได้แล้วนะครับ ยิมนี้ถึงจะมีน้ำล้อมรอบแต่ก็เป็นยิมสายฟ้านะครับ เราก็ต้องสู้กับพวกนี้ก่อน อ๋อใช้ปิกาจูนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน ใช้ตัวนี้นะ เจอ Quick Attack ครับ ใช้ท่านี้ไปเลย เรียบร้อยครับ เอ้ย เหลืออีกนิดนึงครับ โอ้โห ไม่เปลี่ยนครับ ใช้ตัวเดิม อ่า ส่งปิกาจูมาอีกแล้ว คราวนี้ลองใช้ท่าน้ำดูสิ ว่าจะแรงหรือเปล่า อ่า ใช้ได้ผลครับ ใช้ท่าน้ำแรงกว่า ก็ลูกยิมคนที่สองครับ คือยิมนี้มันจะมีปริศนานะครับ ซึ่งเป็นปริศนาที่แบบยากเป็นอันดับต้นๆในเกมนี้เลยนะครับ ก็คือปริศนาเปิดประตูเข้ายิม อ่า เปลี่ยนโปเกม่อนก่อน พยายามอย่าโดนโจมตีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาธาตุน้ำมาสู้เนี่ย เราโดนโจมตีจะโดนแรงมากครับ พยายามเผด็จศึกให้ได้เร็วๆอ่ะใช้ธาตุน้ำเรียบร้อยอ่าได้ตังมาพันกว่านะ ถือว่าใช้ได้อยู่ เนี่ยวิธีที่จะเปิดประตูนะครับ เห็นไหมครับว่ามีประตูอยู่ วิธีเปิดเราก็ต้องสำรวจ สำรวจถังพวกนี้ทีละอันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการสุ่มนะครับ ไม่มีสูตรตายตัว เพราะฉะนั้น มันเลยยากไง ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าไม่ใช่ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าใช่ครับ แล้วมันก็จะสุ่มอีก เนี่ย ในถังเก้าใบเนี่ย มันจะต้องมีใบหนึ่งครับที่ถูก ผมจะเลือก อืม เลือกใบทางขวาแล้วกันนะครับ ไม่ถูกครับ พอไม่ถูกแล้วมันก็จะต้องมาเริ่มใหม่ครับ เหมือนกับนับหนึ่งใหม่ อ่า ใบนี้ถูกครับ ถ้าเป็นใบนี้ล่ะ อันนี้ไม่ถูกนะ เริ่มใหม่เลย อ่า อันนี้ถูก อ่า ลองดูอันขวาไหม อ่า ถูกครับ เจอลูกยิมครับ โอ้ มีตัวเดียว ปิกาจูครับ โอ้โห แต่งตัวซะอย่างแบบหรูเลย แต่มีปิกาจูตัวเดียวนะ ปลาไม่เอาครับ ปลาไม่เอา เอานี่ ใช้เต่านะ <laughs> คาเมล เจอ Thunder Wave นะ แต่ท่านี้มันไม่มี damage ครับ เป็นท่าสถานะ ซึ่งผมเบื่อมากเลย เวลาเจอท่าสถานะ เอาน้ำไป นี่ เดี๋ยวต้องแก้สถานะให้กับคาเมลก่อนนะครับ ก่อนจะไปสู้ อ่า ได้มา พันหกร้อย นะครับ ถือว่าเยอะพอสมควร ก็จะใช้ยานะครับ เออ อันไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่ อันนี้แก้พิษ Super Potion ไม่ใช่ อันนี้ยาแก้หลับนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ครับ ก็ใช้ไป เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะไป เอ่อ ไปสู้กับ หัวหน้ายิมแล้วนะครับ เดี๋ยวสลับโปเกมอนนิดนึง อ่า สลับกับตัวนี้ ปิกาจูตัวที่สอง เผื่อตัวแรกพลาด สลับกัน อ่า ไป สู้หัวหน้ายิม Hey kid, what do you think? อ๋อ อ่า สู้กันนะ ต้องใช้นี่แน่เลย โอ้โห ตัวนี้ ไม่ชอบเลยครับ ตัวไอ้ลูกระเบิดเนี่ย มันมีท่าระเบิดตัวเองนะ ต้องรีบจัดการ ตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะ อ๋อ ตัวต่อไปเป็นปิกาจูครับ ปิกาจูไม่ยากครับ แต่ตัวที่สามไม่ต้องยากแน่นอน อ่า ใช้ท่าเดิมไปครับ เรียบร้อยครับ เวลมันน้อยครับ เวลสิบแปดเอง อ่า ได้มาสามร้อยกว่าเปอร์นะ ตัวต่อไปนี่เป็นไลชูนะครับ ตัวเนี้ย โอ้โห ยากครับ เวลยี่สิบสี่ครับ แต่ว่าท่ารุนแรงมาก ใช้ท่าไป ถึกครับ อ่า ติดสถานะครับ เป็ดเต็มหัวเลยครับ ตอนนี้ก็ใช้ เอ่อ ท่าเดิมครับ อ้าว ปิกาจูใช้ เอ่อ Super Potion นะครับ เขาสามารถใช้ Super Potion ได้นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห เอาชนะได้แล้ว อ๋อ ได้รับเงินครับ สองพันสี่ for winning ครับ โอ้โห ได้เงินเยอะนะครับ สู้กับบีม ได้ท่า สามสิบสี่ Shock Wave มาด้วยนะครับ ครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ